จะลงไปยังไง <laughs> ลุยครับ วันนี้พาลุย ตามรูครับ ได้ไหมเนี่ย
เข้าไม่ได้เลยอะ
ฮะ ตรงนี้ก็ยังไม่รู้จะเข้าได้ป่ะเนี่ย
ได้
ฮะ สายลุย ระวังแตนอย่างเดียว มีช่องอยู่ โอ้เริ่มเห็นแววครับ โอ้น้ำ เอาเข้าได้จริง ตีได้ไหมเนี่ย <laughs> กำ เข้าได้นะครับ แต่ ตีได้ไหม <laughs> ถามหน่อย เอาดูช่อง โอ้โห ทางอะไรเนี่ย หมายสวยครับ แต่ว่า โอ้ฝั่งนู้นสวยมาก นี่ครับ อุ้ยงู ว่าแล้วตะกี้เห็นน้ำจงเหลียงจงเหลียง นี่ไปแล้ว ระวังกันด้วยนะครับงู โอ้เฮ้ยมีชะโดขึ้นน้ำด้วย เดี๋ยวผมว่าผม ตรงนี้น่าจะตีได้อยู่ครับ พอได้พอได้ เคลียร์พื้นที่ก่อน โอ้ ขึ้นไปทำไมต้นหญ้า ก็สภาพหมายตรงนี้นะครับ โอกาสที่จะโดนปลาน่าจะเป็นชะโดครับ เพราะว่าปลาช่อนน่าจะซุกอยู่ตามชายตลิ่ง เราไม่สามารถเรียกมันออกมาได้ครับ แต่ถ้ากลางน้ำแบบนี้ผมว่าน่าจะโดนชะโดมากกว่า แต่ก็ไม่แน่ครับ ลองดู อาจจะมีทั้งชะโดทั้งปลาช่อน
โอ้ตีอะไรเนี่ย
ตี <laughs> คุณพี่ลงได้ช่องเดียวเนี่ย
ตายแล้ว
นั่นไง ข้างบนก็ตีไม่ได้ ข้างล่างก็ติดหญ้า
โอ้แต่หมายนี่โคตรน่าโดนเลยอะ ตีได้เหรอ
ฝั่งนู้นลงตรงไหนได้วะ แต่ที่รู้หัวเข่าพี่อะ แดงเสือกไปหมดแล้วหญ้าบาด
โอ้ ไม่ได้เลย
ใช้5สักตัวเลย
บาปเหลือเกิน ก็น่าโดนชะโดเลย ยิงเข้าในบ้านตรงนั้น
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วช่อนหรือชะโดเอ่ย ปลาช่อนรำคาญขึ้นมากัด โอ้โห เล้าชะโดอยู่พักใหญ่ครับดูร่องรอยครับ ตีอยู่พักใหญ่นะครับปลาช่อนออกมาจากป่าครับทนไม่ไหว <laughs> นี่
ต่อยวะ
เป็นไงครับ เจอ action นะครับกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะครับ ทนไม่ไหวออกมากัดนะครับจริงๆแล้วตรงนี้มีชะโดขึ้นน้ำอยู่แต่ตัวไม่ใหญ่มากผมก็เลยลองตีตื้อดู แต่ไม่กัด กลายเป็นปลาช่อนออกมากัดนะครับ โอเคครับตัวนี้เป็นต้นแบบเขียดจั๊มนะครับเป็นเหยื่ออีกตัวหนึ่งนะครับที่ให้นานาเลือกใช้กัน ลองดู โอเคครับผมเดี๋ยวลองเทสต่อ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตูม สุดยอดครับ